กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของชีพจรคนเมืองนะครับทาง Bangkok TV และท่านผู้ชมก็ยังสามารถรับชมรายการนี้ได้นะครับผ่านทางจานดำนะครับช่องที่ 25 MCOT Network นะครับรวมทั้งจานเหลืองนะครับของ DTV นี่ยังไม่นับรวมผ่านทางเว็บไซต์นะครับ www.cabletv.co.th นะครับวันนี้ก็อย่างที่เกริ่นกับท่านผู้ชมไว้นะครับผมมีโอกาสได้สนทนานะครับแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับมุมมองวิสัยทัศน์นะครับการตั้งข้อสังเกตรวมไปจนกระทั่งเรื่องลึกๆในมุมของท่านนะครับอย่างที่เกริ่นไว้นะครับด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ท่านก็ไม่ธรรมดานีรานกรุ๊ปเนี่ยเติบโตมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับในส่วนของแวดวงการศึกษาท่านก็ถือว่าเป็นบุคลากรเป็นบุคคลที่ในแวดวงการศึกษาเนี่ยต้องพูดถึงกันนะครับไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่เขตพระโขนงบางนาเท่านั้นแต่ว่ายังหมายถึงภาพรวมของการศึกษาบ้านเราด้วยนะครับท่านสุทธิปัญญาสกุลวงศ์ซึ่งเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์เขต 23 กรุงเทพมหานครนะครับท่านสุทธิเมื่อสักครู่
ครับ
ท่านบอกว่าเอาละสิ่งที่ท่านคิดเนี่ย1 2 3ไล่เรียงมา
ครับ
เรื่องการศึกษาเนี่ยน่าสนใจเพราะว่าอย่างที่ท่านว่าไว้เมื่อสักครู่นี้
ครับท่านครับ
เด็กพอจบการศึกษา
ครับ
นะครับแล้วปรากฏว่าส่วนหนึ่งเนี่ย ถ้ายังต่อปริญญาตรีหมดนะฮะจากเดิมไม่เข้ามาสู่แวดวงของปวส
ครับ
ปวชอะไรพวกนี้ซึ่งเหมือนในอดีตที่ผ่านมา
ครับ ครับ
มันก็จะมีปัญหาเรื่องแรงงานในส่วนตรงนี้อยู่
ครับ
นะครับแต่ว่าเด็กที่เรียนต่อไปก็ดีเรื่องคุณภาพการศึกษาก็ดีหรือแม้แต่ความเชื่อมั่นว่าเรียนเสร็จแล้วตัวเด็กเองก็ดีหรือครูบาอาจารย์ก็ดีเนี่ย
ครับ
มันมีหลักประกันว่ามันมีความยั่งยืนมันสามารถที่จะไปประกอบสัมมาอาชีพได้อะไรทำนองนี้นะฮะท่านครับเพราะฉะนั้นเรื่องการศึกษาในมุมของท่านที่คลุกคลีมาโดยตลอดด้านงบประมาณก็ด้านหนึ่งละ
ครับ ครับ ครับ
แต่การศึกษาบ้านเราถ้าถอดใจพูดกันเนี่ย
ครับ
ปัญหามันอยู่ตรงไหนท่านสุทธิ
คือ การที่จะทำการศึกษาครับท่านครับ คือเราต้องเข้าใจก่อน
ครับเข้าใจว่าการศึกษา
นะครับว่าต้องเข้าใจว่าเราจะนำพา เยาวชนเราไปอย่างทิศทางไหนอย่างไร
ครับ
ถ้าเผื่อเราเอาตัวเงินเป็นตัวล่อ นะครับถ้าเรียนจบปวช ปวส
ครับ
ได้ 9,000 นะครับเรียนจบปริญญาตรีได้
15,000
15,000 ท่านลองคิดดูว่าถ้าเผื่อตั้งอย่างนี้
ครับ
พ่อจนสอนว่าอย่างไร พ่อรวยสอนว่าอย่างไร
ครับ
ถูกไหมครับแล้วมันก็จะล้มเหลวในเชิงการปฏิบัติแม้แต่การวางแนวรากฐานนะครับ ของการเรียนตั้งแต่ชั้นประถมมาเลยถ้าลองคิดดูนะครับ
ครับ
วันนี้เรากำลัง ภูมิใจที่ให้แท็บเล็ต ทุกคนก็ดีใจ
ดีใจที่ได้รับแจกแท็บเล็ต ครับ
ทุกคนดีใจใช่ไหมท่านลองคิดดูนะเด็กนักเรียนประถมอยู่ในวัยอะไรครับท่าน
ครับ
อยู่ในวัยเรียนรู้เริ่มต้นเป็นผ้าขาวปูไว้
ครับ
ถูกไหมครับ จะต้องฝึกอ่านฝึกเขียนฝึกท่องฝึกจำ จริยธรรมวัฒนธรรม
ครับ
แท็บเล็ตให้อะไรครับท่านครับ
อืม
อย่างเช่นฝึกเขียนเนี่ยฝึกหัด ฝึกลายหัดถ้าเผื่อเกิดโตแล้วก็มาเรียนเนี่ย
ครับ
เรียนได้ไหม
อืม
ใช่ไหมขยันท่องตอนแก่เนี่ยแล้วได้เรื่องบ้าเปล่า
ครับ อืมอืม
สุขคุณถ้าคุณท่องไม่ได้คณิตศาสตร์จะเก่งไม่ได้เด็ดขาดเห็นไหมครับ
ครับ อืม ครับมันเป็นพื้นฐานเป็นพื้นฐานเนี่ย
เรื่อง จริยธรรม
ครับ
คุณธรรม มันอยู่ที่ฝึก ปลูกฝังแต่ตอนเยาว์วัย
ครับ
ถูกไหมครับพอตอนแก่แล้วปลูกฝังไม่ได้ครับ
อืม
เพราะว่าไม้แก่ดัดยาก
ครับเอาไม้อ่อนนี่แหละตอนที่ยังเป็นเด็กชั้นประถมเด็กอนุบาลนี่แหละ
แน่นอน ถูกไหมครับพอเล่นแท็บเล็ตนะครับมันเกิดนิสัยอะไรครับ
ครับ อืม
ต้องการชนะอย่างเดียว
ครับ
ถูกไหมครับเอื้ออาทรจะหายไป เห็นไหมครับในส่วนตรงนี้ผมถึงเป็นห่วงเรื่องการศึกษานะครับ
ครับ อืม ครับ
ว่าถ้าเผื่อเกิดเรา วางน้ำหนักไว้ผิด นะครับ ปัญหาจะเกิด
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนสมัยผมตอนเป็นวัยรุ่นผมก็จำได้นะครับว่าท่านสังเกตไหมครับว่า บวกลบคูณหารได้เอาไป
อืม
60นะครับ
ครับ
เรื่อง จริยธรรมคุณธรรม หน้าที่ศีลธรรม
ครับ
สอนคนให้เป็นคน
อืม
ได้เท่าไหร่ครับ5 คะแนน
ครับ
และมันถึงเป็นอย่างนี้ครับ
อืมที่จริงมันต้องเปลี่ยนกันนะคือสอนคนให้เป็นคนบางทีมันต้องมากขึ้น
ถูก
ครับแล้วแท็บเล็ตอย่างที่ท่านว่าหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนท่านสสสุทธินะฮะคือแท็บเล็ตเนี่ยพอเด็กมาใช้มันจะฝึกเขียนลายมือเนี่ยก็เขียนไม่ได้
นี่ก็ ควรจะไปให้ตอนโตแล้ว
ใช่
คือผมเห็นด้วยกับการให้นะครับ
อืม
แต่เราควรจะให้ตอนโต
วัยไหนที่ควรที่จะให้
วัย ถูกต้องวัยที่
ครับ อืม
ควรจะต้องให้
ครับ
เราก็ให้
อืม
วัยที่เหมาะสม
ครับ
แต่ไม่ใช่ไปให้ในวัยที่ ไม่ใช่วัยที่พึงจะได้รับ
อืมเพื่อจะเร็วเกินไปเร็วเกินไป
ถูกไหมครับ ถูกต้อง
แทนที่จะเอารอให้เขาได้เรียนรู้พื้นฐาน
ถูก
ไปก่อนแล้วก็ไป จัดแจกแท็บเล็ตอะไรก็ว่ากันไป
ครับผมเห็นด้วยกับการแจกนะครับ
นะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่ครับที่ท่านสุทธิว่าการศึกษาบ้านเราเนี่ยถ้าไม่คิดอ่านทบทวนให้ดี
ครับ ครับ
จะไปเริ่มต้นจากสิ่งที่มันไม่ควรเนี่ยมันจะมีผลเสียเกิดขึ้นมา
ถูกต้อง ถูกต้องครับมันจะล้มเหลวครับท่าน
นะฮะ ครับ
ยังบอกว่า เรื่อง บริจาค เรื่องบริจาคเงินเรื่องรับเด็กนี่นะครับท่านครับ
ครับ
ผมไม่เชื่อแล้วครับว่าใครอยากจะจ่ายเงิน
อืม
อยากจะไปบริจาคเงิน 50,000 100,000
ครับ
ไปประจานวิจารณ์ผมบอกว่าผมไป
อืม
หนีสภาไปรอรับเงิน
ครับ
50,000
นี่ผมจะไม่ได้แนะนำเลยผมจะไม่ได้เกริ่นอย่างที่เรียนเอาไว้เพราะว่าช่วงที่มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรคงจะจำกันได้ช่วงสมัยที่ผ่านมานะฮะ
ผมบอกบ้าไปแล้ว ใช่
ก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะสสบางคนไม่อยู่ในห้องประชุมสภาเพราะมัวแต่ไปเป็นกรรมการของสถาบันการศึกษาไปรอรับเงินผลประโยชน์แปะจงแปะเจี๊ยะนะฮะตอนนั้นมีการกล่าวหากันแล้วก็ปรากฏว่า สายตาหลายต่อหลายคู่ก็พยายามเฟ้นหาว่าตกลงสสท่านไหนที่ถูกพาดพิงถึงจนกระทั่งวันหนึ่งจู่ๆท่านสสสุทธิ ปัญญาสกุลวงศ์เนี่ยออกมาตั้งข้อสังเกตบอกว่าเอ๊ะ เรื่องเกี่ยวข้องกับสสที่ไปนั่งเป็นที่ปรึกษาเป็นกรรมการหรืออะไรก็ตามเนี่ยบางโรงเรียนแถวๆกรุงเทพฝั่งตะวันออก
พระ ครับ
นะฮะ
ครับ
ที่ท่านมีการพูดถึงว่าเอ๊ะตรงนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลอยู่หรือเปล่าเนี่ยในรายละเอียดเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้นะเท่าไหร่นะแต่ท่านออกมาพูดตอนนี้คนก็เลยจำท่านได้เลย
ครับ คือมันอย่างนี้ท่าน
ครับ
เผอิญผมเป็นนักสมาคมอยู่หลายโรงเรียน
ครับ
แล้วก็เป็นที่ปรึกษานะครับผมเอนตี้มากครับเรื่องการรับบริจาคเงินเรื่องต้องให้ จ่ายเงินเพื่อเรียน
ครับ อืม
ผมบอกว่าใครให้เรียนต้องได้เรียน
อืมอันนี้โดยหลักมันต้องเป็นอย่างนี้
ใช่ไหม โดยหลักต้องเป็นอย่างนี้ครับท่านครับคือไม่ใช่ว่า
ครับ
แค่จะเรียนก็เป็นทุกข์แล้ว
อืม
เนี่ยผิด
โอ้แต่ปัจจุบันเป็นอย่างนี้นะท่านนะคือแค่อยากจะลูกเรียนก็เป็นทุกข์แล้ว
นะครับ จะไม่ต้อ งจ่ายเงินเลยถ้าเผื่อรัฐบาล
ครับ อืม
วางแนวทางถูก
อืม
ท่านลองคิดดูครับ
ครับ
ผมอยู่เตรียมพัฒนาการ
อืมเตรียมอุดมพัฒนาการครับ
ผมต้องบริจาคเงินเป็นแสน
ที่ท่านเป็นอุปนายกสมาคมอยู่เนี่ยครับ
เป็นนายกอยู่นะ
ครับ
ผมแอนตี้มากครับทำไมจะต้องรอบริจาคเงินที่เดียว
อืม
ถูกไหมครับ พอผมมาทำศรีธร ไม่มีใครบริจาคผมสักคนปั๊บเข้าปั๊บก็ได้เรียนเลย
อ่า
ไม่ต้องบริจาค
ไม่ต้องบริจาคก็ได้เรียน
ก็ต้องได้เรียน
ลูกหลานได้เรียนอยู่แล้ว
ต้องได้เรียนอยู่แล้วพอทำโรงเรียนเขาขยายขึ้นก็รองรับได้
ครับ ครับ อืม
เราดูท่านักเรียนรองรับจะไม่พอก็ขยายมาโรงเรียนว่าเชื่อทำถูกไหมครับ
อ่า ครับ
พอเห็นท่าจะเต็มแล้วก็ขยายโรงเรียนพระโขนงอีก
อืม
เห็นไหมครับ
ครับมันเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่อง
ถ้าลง ถูกต้อง
ที่ว่านี้
ที่รองรับให้เพียงพอ
ครับ
สร้างโรงเรียนให้มาตรฐานเดียวกัน
อืม
ให้ยกระดับโรงเรียนให้ได้มาตรฐาน
ครับ
เดียวกัน
ครับ
ให้เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง
อืม
เขตอยู่ขาดอยู่โรงเรียนเดียวครับท่านครับ
ครับ
คือโรงเรียนโอราชลำริ
อืม
ที่ผู้ปกครองยังไม่ยอมรับ
อืม
พอไม่ยอมรับนะก็ทำให้ มันเกิดกันไหล
ครับ
ของผู้ปกครองในเขต
อืม
ประเวศนะครับ
อืม
แถว วัด นะครับวัตกรรมแถวนั้นจะมากันเยอะ
ครับ อืม
นะครับทำให้ หนีมาทางศรีธรและวชิรธรรม ถ้าเผื่อเกิดราชดำริ อีกโรงเรียนหนึ่งนะฮะ
ครับ
มาตรฐานได้มาตรฐานเดียวกันเมื่อไหร่
ครับ
ผมเชื่อนะครับว่าบาทนึงก็ไม่มีใครเสียครับท่าน
นี่ประเด็นที่ท่านพยายามอธิบายเนี่ยท่านผู้ชมคงจะมองเห็นภาพคือด้านหนึ่งเนี่ยพอขยายโรงเรียนขยายพื้นที่เรียนนะฮะ
ปรับระดับมาตรฐานครับ
มันก็จะสามารถที่จะรองรับจำนวนนักเรียนที่มีความต้องการที่จะไปเรียน แทนที่มันจะมีจำกัดจำเขี่ยแต่ว่าปัญหาที่ตามมาที่ต้องถามนั่นก็คือว่าพอมันเพิ่ม จำนวนโรงเรียนมาพัฒนาโรงเรียนเพิ่ม
ครับ ครับ
มาสร้างอาคารเรียนห้องเรียนเพิ่มแต่ว่าในแง่ของค่านิยมมันต้องแก้ยังไงท่านสุทธิเพราะว่าบางคนก็คือเชื่อใจโรงเรียนเนี้ยอยากเอาลูกเข้าโรงเรียนเนี้ยเสียแป๊ะเจี๊ยเสียอะไรก็ยอมแต่โรงเรียนอื่นไม่ไปเพราะว่ามองว่าคุณภาพการเรียนการศึกษามันต่ำกว่ากัน
ค่านิยมอยู่คุณภาพ ค่านิยมอยู่คุณภาพ
ครับ
ถ้าเด็กนักเรียนเขานี่ครับ
อืม
เรียนจบและมีคุณภาพ
ครับ
นะครับ ไม่ต้องไปขอร้องใครมาเรียนครับ
อืม
เดิมทีโรงเรียนสิริรัตนาธร
ครับ
ผมต้องไปขอร้องไปกราบเข้ามาเรียนนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้
ไปขอให้ใครพ่อแม่ผู้ปกครองส่งลูกมาเรียน
ไม่มีทาง
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องครับมีแต่มาขอร้องให้ผมช่วยรับ ครับ
ครับแสดงว่าท่านแสดงให้เห็นแล้วคือตัวท่านเองหรือผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยแสดงให้เห็นแล้วว่าถ้าโรงเรียนนั้นมีคุณภาพเรื่องการเรียนการสอน
ถูกต้องครับ
นะลูกหลานเขาได้เห็นผลแล้วมาเรียนที่นี่แล้วมีคุณภาพเดี๋ยวเด็กคนอื่นครอบครัวอื่นก็ตามมาเอง
ถูกยก
อืม
โรงเรียนเป็นชั้นเลยครับเข้าสู่มหาวิทยาลัย
ครับ
นะครับและเด็กมีคุณภาพเด็กมีระเบียบเด็กมีวินัย
ครับ
นะครับเด็กสองคนเดินมาเด็กเราต้องสง่างามกว่าเสมอ
อืม
แน่นอนเขาจะเอาลูกหลานมาฝากเราไว้หมดนะท่าน
ครับ ครับโมเดลนี้มันใช้ได้เฉพาะในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดใช้ได้แบบนี้ได้ไหมฮะ
ผมเชื่อว่าทั้งประเทศครับท่าน
ทั้งประเทศก็น่าใช้โมเดลนี้ได้
ผมเชื่อทั้งประเทศนะครับเพราะว่าที่มีปัญหาอย่างนี้
ครับ อืม
เพราะหนึ่งมาตรฐานยังไม่เป็นหนึ่งเดียว
ครับ
มาตรฐานยังห่างกันมาก
อืม
นะครับตอนนี้เคย ให้จัดระดับโรงเรียนมาตรฐาน A B C
ครับ
นะครับผมว่ายังไปไม่ถึงตรงนั้นครับท่านครับ
อืม
โรงเรียน A มี500โรงโรงเรียน B มี 2,000 โรงโรงเรียน C มีเป็นหมื่นอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างนี้นะครับซึ่งอย่างนี้
อืม
เราต้องปรับยกขึ้นมาให้ได้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด
อืม ครับก็ต้องทำเป็นวาระแห่งชาติอาจจะระยะยาวหน่อยแต่ไม่เป็นไรก็เริ่มต้นปีหนึ่งจะเริ่มกี่โรงอะไรก็ว่ากันไป
ถูกต้อง ครับ
ครับ
คือถ้าเผื่อเกิดเราก็ลองแล้วก็ดูนะครับว่าโรงเรียนมีเด็กตรงไหนเท่าไหร่ประมาณอย่างไร
ครับ
นะครับเราปรับมาตรฐานให้เพียงพอในการรองรับ
อืมอืม
ผมเชื่อว่าปัญหานี้หมด
ครับ
แปะเจี๊ยไม่ต้องจ่าย
ครับแนวทางของท่านเนี่ยผมว่าทุกคนมองเห็นภาพนะแต่ว่าทำไมมันมีข้อกล่าวหาตอนนั้นที่ท่านโดนบอกโอ้โหไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับแป๊ะจงแป๊ะเจี๊ยอะไรตอนนั้น
ครับ ประเด็นทางการเมือง
ประเด็นทางการเมืองอะ
ครับ
ทำไมการเมืองเขาต้องเอาเรื่องพวกนี้มาตอบโต้มา discredit กันนะฮะ
ถ้าลดเครดิตเพื่อนเขาก็จะมีโอกาส
อะไรฮะ
ครับผม
ท่านมาพัฒนาไม่ว่าจะเป็นสิริรัตนาธรก็ดีเตรียมมาที่วัชิรธรรมก็ดีมีคนตามไปให้ไปเจียไหม
ไม่มีนะครับ
ไม่มีนะฮะ
เพราะว่ามี ที่นั่งเยอะ
มีพออยู่แล้วนะฮะมีพออยู่แล้ว
ที่นั่งเยอะเพียงพอที่จะรองรับ
ครับ
เขาไม่มาให้แล้วครับไม่มาจ่ายแล้วครับ
อืม
ก็บอกฮะถ้าเผื่อกับที่นั่งพอนั่งนะครับ
ครับ
ไม่ต้องกังวล
อืม
นะครับไม่มีใครมาให้แล้วครับ
ครับ อันนี้มันเหมือนกับหลักของ demand supply เลยนะ
ใช่ครับถูกต้องดีมาและ supply
สามารถปรับมาใช้ได้เลย
เพียงพอแล้วไม่ต้องไม่มีใครให้แล้วครับ
ครับ
ก็ถามผมถามเลยผมบอกเลยครับ
อืม
ในที่ประชุมผู้ปกครองและครูบอกว่าถ้าเมื่อใครที่มาบริจาคผมที่ผมมารับเงินเนี่ยผมให้รางวัลออกมาเลยออกมาประจานผมเลย
ครับ ไม่มีใครออกมาไหมไม่มี <laughs> ก็เหรอ
ไม่มีแล้วครับ เพราะผมไม่เคยรับเลยครับ ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่มันตอบโต้กันอยู่พักหนึ่งนะตอนนั้นหลายคนก็คงจะจำชื่อ
ครับ ตอนนี้พี่น้องประชาชนเขาฉลาดครับ
ของท่านสุทธิได้ ครับ อืม
เขาฉลาดและก็เข้าใจ
ครับ
ท่านลองคิดดูครับนายกสมาคมมาจากการเลือกตั้ง
อืม
ไม่ใช่มาจากการจับฉลากนะครับ
ครับมาจากเลือกตั้ง
ถ้าผมไปรับเงินเขาใครจะมาเลือกผมเลยครับ
ครับ
ถ้าผมลองทำให้เขาไม่ดีเขาก็เอนตี้ผมเขาก็
อืม
ล้มผมสิครับ
ครับ
และใครจะมาเลือกผมเป็นผู้แทนล่ะครับ
ครับแสดงว่าถ้าเป็นไปตามโมเดลที่ท่านว่าเนี่ยเรื่องการแก้ไขปัญหาแปรเจียเรื่องจ่ายเงินใต้โต๊ะเรื่องอะไรมันก็จะหมดไปแต่ตราบใดที่มันยังมีอยู่ ทุกวันนี้มันมีการจ่ายใต้โต๊ะไหมท่านสุทธิถามกันตรงๆมีฮะ
มีครับ เพราะว่าโรงเรียนมาตรฐานยังไม่เพียงพอครับท่าน
อืม
คือ ผู้มีอำนาจต้องกลับลงมาทบทวน
ครับ
ต้องลงมาดูครับมาแก้ที่ต้นเหตุ
อืม
ไม่ใช่แก้ที่ปลายเหตุ
ครับ
ถ้าตราบใดยังปล่อยให้โรงเรียนมาตรฐานไม่เป็นหนึ่งเดียว
อืม
นะครับโรงเรียนมาตรฐานยังมีไม่เพียงพอรองรับ
ครับ
ทำให้ตายนะครับแก้ตรงนี้ไม่ได้นะครับ
ถ้าเปรียบเทียบระหว่างนโยบายหรือแนวทางเอานโยบายก็ว่ากันไปแต่ว่าแนวทางปฏิบัติด้วยในทางปฏิบัติด้วยระหว่างรัฐบาลชุดที่แล้ว
ต้องทำให้เป็นจริง
กับรัฐบาลชุดนี้ ครับ
นะครับคือจริงๆคือบางครั้งเราเอา
อืม
คือท่านลองคิดดูนะครับคือท่านจะเอาอำนาจไปบังคับ ไม่มีเคยชนะครับ
ครับ
อำนาจไม่เคยบังคับใครได้
อืม
ไม่เคยชนะได้
ครับ
มันเป็นด้วยเหตุและเป็นผลทั้งสิ้น ถูกไหมครับเป็นเหตุเป็นผลมีใครนะครับยอมให้ลูกหลานตัวเองที่มีตัวเองมีศักยภาพนะยอมให้ลูกหลานตัวเองไปเรียนโรงเรียนลำบาก
อืม อืม
ไปเรียนโรงเรียนที่ไม่คุณภาพ
ครับ
ยอมไหมครับ
ไม่ยอม
เป็นเรื่องปกติครับถ้าเผื่อท่านมีโรงเรียนมาตรฐานเพียงพอรองรับได้นะครับ
ครับ อืม
เขาไม่มีปัญหาแล้วครับ
ครับ
บาทนึงก็ไม่ต้องเสียสลึงก็ไม่ต้องจ่าย
อืม ครับ
ถูกไหมครับถ้าโรงเรียนดีพอเขาก็ไปรับได้ครับท่านครับ
อืม
จุดมุ่งหวังเขาตั้งหวังอะไรครับ เขา ปรารถนาให้ลูกหลานเขามีอนาคตที่ดี
อืม
อนาคตลูกหลานเขาจะต้อง
ครับ
ถูกไหมครับ มีการศึกษาที่ คุ้มที่จะไปต่อสู้กับเขาได้
อืม
นะครับสู่แนวหน้าของสังคมได้อย่างน้อยๆเรียนจบแล้วมีมหาวิทยาลัยรองรับ
ครับ
ถูกไหมครับทุกวันนี้มันไม่ใช่ฮะถ้าเผื่อเกิดเรียนโรงเรียนที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับโรงเรียนที่ไม่ดีไปสอบมหาวิทยาลัยดูสิครับ
ครับ
ตกหมดแล้วครับมันไม่ได้
อืม ครับ
นั่นคือปัญหาครับท่านครับ
ครับนี่คือการตั้งข้อสังเกตนะครับในส่วนของสสสุทธิซึ่งก็อย่างที่เกริ่นกับท่านผู้ชมนะครับว่าท่านคลุกคลีอยู่กับแวดวงการศึกษามายาวนานมากนะครับแล้วก็รู้ว่าระบบการศึกษาบ้านเรานั้นแนวทางที่ควรที่จะต้องเดินหน้าไปนั้นเป็นอย่างไรนะครับฟังจากมุมมองของท่านแล้วก็พอจะมองเห็นภาพนะครับแล้วโมเดลง่ายๆที่ท่านพยายามที่อธิบายเมื่อสักครู่นี้ฟังปั๊บเราเข้าใจเลยนะครับนี่มันเป็นแนวทางหนึ่งซึ่งถ้าทำได้จริงฮะ การพัฒนาระบบการเรียนการสอนบ้านเราอย่างน้อยมันอาจจะใกล้เคียงกับสิงคโปร์อาจจะใกล้เคียงมาเลเซียนะฮะ
ปัญหาจะหมดไปครับท่านครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกข์ใจหนักเข้าไปเรากำลังจะมีประชาคมอาเซียนนะครับ
ครับ
คือท่านลองคิดดูนะครับว่าอย่างที่ประเทศข้างเคียงเรา ได้วันละ100 บาท
ครับ
เขาเรียนจบ โทษนะทำงานเสร็จนะครับไปเรียนหนังสืออังกฤษต่อ
ครับ
เรียนภาษาต่อ
อืม
คนไทย พอทำงานเสร็จ นะครับได้300แล้วได้
ครับ
15,000 แล้วดีใจ
ครับ
นะครับไปเดินห้างต่อ
ไปช้อปปิ้งหรือไม่ก็เล่น BB เล่น Facebook ต่อ
ท่านลองคิดดูนะครับ
ครับ
เดิม มีประเทศจีนประเทศเดียวนะครับ เข้ามาประเทศไทย
ครับ
นะครับ ยึดเศรษฐกิจเมืองไทยหมดเลย ต่อไป9ประเทศนะครับ
ครับ
9บวก10บวก3เห็นไหมคืออีก9ประเทศบวกอีก3ประเทศ
ครับ
เข้ามาประเทศไทย
นี่ยังไม่นับรวมบวก6อีกนะจะตามบวก6ไปอีกต่างหากนะฮะ
เราจะเหลืออะไรไหม และเราจะเหลือไหม
ครับ เอาละเดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยวกลับมาให้ท่านพูดนะครับว่า AEC เนี่ยที่ความจริงจะเริ่มไปอีก2 ปีครึ่งข้างหน้าเนี่ยนะครับ การศึกษามันจะได้รับผลกระทบแค่ไหนอย่างไร แล้วที่สำคัญก็คือว่าภาครัฐควรที่จะเริ่มต้นอย่างไรกับเรื่องการศึกษาเพื่อรองรับ AEC ครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียวฮะ